เป็นหยังคือบ่มาหาเฮาหมอ
อ่า นั่น
อยู่ไสก่อ โอ้แต่มาโคราช
ของก็มาแต่โคราช
โอ้ ฮะ
เป็นจังไดสิบเก้าตัว
ห่วยเฮากับว่าแม่นสิมันปานกินบักพร้าวแล้วล่ะหมอ
พุ่นน่ะ
<laughs> โอ้ยเฮาล่ะเป็นบ้าโทรหาโตบ่ติดวันนี้ยามมื้อคืนโทรอยู่ซุมื้อ เสี่ยวนี่มันบ่มีผัวคือนอนมีแท้ว่าซั่นแม่นเฮาว่าน่ะ บ่
<laughs>
โอ้ยขอบคุณหลายๆเฒ่าขอบคุณหลายๆหมอ
เห็นไล่สดเห็นไล่สดบ่ล่ะ
เบิ่งอยู่ตอนนี้บ่เราเห็นอยู่นี่บ่
ตัววังสดอยู่บ่อยู่นี่ โอ้ดีใจดีใจ
เบิ่งซ่องใดล่ะแม่
จ้าโทรมาโลด
อีแม่ส่งเบิ่งอยู่ซ่องใดเดี๋ยวนี้ <laughs> ซ่องเฮห้าเฮรัดมานี่
อันเฮาก็สำบายดีแน่อยู่ดอกเดี๋ยวนี้น่ะแต่ว่าอึดแต่เงินน่ะล่ะบ่สำบายปานใด
เพิ่นบ่ได้ยิน
<laughs> งวดว่าอัน
ว่าสิพา สิพาขายงัวอีกอยู่ดอก
แม่
จ้าแม่นแม่น
อิหยังก็ อิหยังก็นำเบิกนี่
โอ้จดเบอร์บ่พอ
ฮะ เอาเฮาอ้วนคือหยังนี่ไข่ตัวอันเฮาบ่เหีย
ความดัน
เออ
โอ้ย
อึ้งตุ่มอึ้งตุ่ม
พุ่นน่ะเท่าสองเท่าเงินเสียตู้กันอยู่นี่ล่ะแม่เอ้ย
มันกดเบอร์กันไว้แล้ว
เออมันจดเบอร์ดิ
จ้า
สามสี่
ขอบคุณหลายๆหมอ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ที่ขึ้นฮอด อันน้องไผ่เว้าน้ำเจ้าเทียบโอ้กลับไปแล้ว
อืม เห็นบ่อยู่ไกลๆก็ได้เซี่ยวเลยจะพัดมาถ่าย YouTube
ออก
ดีอยู่
ออก YouTube ปั๊บ
จ้ะ
โทรหาปุ๊บเลยเนาะแม่
เออ
ดีดีเนาะ
อันเท่ากับเว่าเรียงหมายเลขแล้วเนาะบางหันเนาะ
น้องไข่เรื่อง
อืมคนนี้บ่
เออ
ชื่อไว้เลย
คนนี้แหละน้องไผ่น่ะ
อ๋อ
เราเป็นผู้อันทำงานอัน เราออกแล้วล่ะ
ข้าวหาบึดเดียวติ
ทำงานอันธกส
อืม
แต่ว่าอยู่นี้เราออกแล้วแล้วเฒ่าแล้ว
จ้า
เราก็งามก็เฮาอยู่แล้วของเขามันเป็นคนมีงานทำเนาะ
โอ้
โอ
ได้เที่ยวเป็นนายธ
เฮา
้
นาคารหมดตัวนี้
เฮาเฒ่าก็เขาแล้ว
ไปพ้อกันโดยบังเอิญบ่แม่
ขั้นได้
บ่โทรหากันเออโทรหากันแล้วที่
หรือตั้งนัดกัน
ขั้นได้ยิน
โทรมาดีโตกันเลยว่าสิไปหนองคายเราเลยถามโตกันเลยว่าสิไปนั่นโรงพยาบาล
อืม
โรงพยาบาล บ่แม่นบ่แม่นคนไทยดิ โรงพยาบาลคริสเตียนให้อีหยังไปจังซี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
โรงโรงพยาบาลคริสเตียนไปจังซี่ล่ะ
ค่ะ
คริสเตียน
อยู่บ้านนาไกลเนี่ย
ศาสนาคริสต์
แล้วก็เลยมาลัดหันโลด
จ้ะ
แล้วก็โทรหาอันซ้ำนี่ซ้ำรถนี่แหละซ้ำของอันใดนี่แหละแล้วโทรแล้วยืนโทรอยู่
ศาสนาใดก็ดีเลย
อืม
โทรศัพท์ตัวกระดังขึ้นก็รับ
เป็นผู้จังไดบ่ทันได้เคยเห็นกันครั้งแรกที่ไปเห็นกัน
เออเออ อันหมอว่าท่านเพิ่นว่า
อืม
เฮาที่นี่ว่าท่าน อันอยุนี่ฮะนี่เล่นอันเลี้ยวเห็นกันเล่นไปกอดกันโลดนะนะ
โอ
อืม้
ผู้หลานไปนะโอ้ยไม่ย่ายสั่นย่ามาหลานว่าไม่ย่ายที่กล้าไปกอดเขาว่าสั่น
อืม
อ่ะ
บ่ย่านติดของติดหยังเขาบ่นะ
<laughs>
เออ
ย่านติดยาเขาแต้มมันน่ะมันว่า
เออ
เราเบิ่งอยู่ดิเราสิว่าดิแม่
หลานหลานหลาน
หลานที่ว่า
เออหลาน
เตียนเตียน
ตะกี้ตะกี้
หลานว่า
ตะกี้
แรก
เออ
เตียนเตียนไพ่
อืม
ที่จริงแล้วก็บ่มีหยังดอกก็ฮักกันอีหลี
ก็ดีอยู่ดอกลูกหลานก็เตียนเนาะ
อืม
ที่จริงแล้วก็ฮักกันอีหลีบ้าดนี้
เออถ้าว่าเราสิมา
อ่ะ ตัวเลขถ่ายคลิปเด้อจ้าพี่น้องเด้อตัวเลขของคุณยายไหมร้อยงวดเนี่ยแชมป์ร้อยสมัยก็ว่าได้เนาะให้มันร้อยนี่ยังหน่อยอยู่ดิเนาะแม่เนาะ
อืมว่ารอยังหน่อยอยู่
ก็สิห้วยมันก็สิบ่พ้นแต่บ่เหรอ
ๆแล้วนะคะ
อืม
ฮะ
ยังหน่อยอยู่อีหลีล่ะ
น้อยร้อยร้อยยังหน่อย
ก ายร้อยบ่
แม่คิดว่ากัน
อยู่
โอ้ยถ้าเฮาเป็นเด็กน้อยพุ่นเฒ่า
มันสรุปแล้วคิดว่าสิไกล
อืม
อืม
ร้อยอยู่เนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวนี้มันกันหกสิบเก้าแล้วแม่เจ็ดสิบแล้วแม่
ที่แม่เราเฮ็ดแต่เฮาเป็นเด็กน้อยอยู่พุ่น
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้น่ะ
แต่เป็นเด็กน้อย
พศยี่สิบห้าเนี่ย
พูดน่ะ
แต่สมัยฮิตๆไปซ่าอูพุ่นบ่พ่อ
เออจะเจ้า
เออ
อู้ได้สูตรเด็ดมาแต่ไสน้ออีแม่
เลขสูตรนี่ติ บัดนี้ช่วงว่างหันนี่ปรับปรุงสูตรแม่นบ่แม่มามาก่อนหน้านั้นแห่งเศร้ากว่าบ่เนาะ
แม่น แม่นอยู่
เศร้ากว่าอีหลีได้เศร้าหก
อันอันชุดหกหกกับแม่ก็วิ่ง
ค่ะ
วิ่งหก
หกก็มาแห้งอีหลีติ
โอ้ยบัตรออกมาแล้วมาเป็นอันหกหกวันนี้ไม่ไปวิ่งกัน
จ้ะเอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
ตอนซื้อซื้อหกสอง
ไปคัดเอาไปเบิ่งเอาจ้าไปคัดเอากับเลข
โอ้หาลังเทียแม่ก็ลืมก็เบา
ดับค่ะเจ้า
โดดออกมา
ลืมข้าว
อ่า
เลขชุด อันนี้เจ้ามือพยานดอกแม่
เจ้ามือมาก
เจ้ามือมัก
อืม
เนาะ
แต่ว่าถูกทุกงวดเด้อพี่น้องนี่
ถูกทุกงวดอีหลี
อืม
มันถือ
เพราะว่ามันบ่แม่นเลขฝันบ่แม่นเลขผี
ถืออยู่ด้วยเขาว่าย่านดอกเจ้ามือ
เขาพยาน
นี่คือเลขทำคำนวณ
เพราะว่ามันหลายตัวเนาะ
อืม
แม่นจ้ะแต่ว่าสำหรับคุณแม่นี่ ล็อกกับบ่ย่าน
บ่ย่าน
สัญจรกับบ่ย่าน
บ่ย่าน
อืม
มันสิล็อกกับบ่ย่านเฮ็ดจังได๋กับบ่ย่านเพราะว่าเขาเขียนออกมาหามันถือมันก็ถือรถแหม
อ่า ค่ะ
ครับ
สัญจรรถบ่ย่านพี่น้อง
อืม
ลอกกับบ่ย่านสัญจรกับบ่ย่าน
อืม
งวดนี้อยู่ไส
อยู่โคราช
อยู่โคราชค่ะ
อ๋อเป็นจังก็เจ้าว่าทุเที่ยเรียกสัญจรมันคันพรบ่ถือครับว่าโอ้ยของกูคือบ่เกี่ยวเนาะได้ว่าจัง
อืม
<laughs>
ซี่กับเขาอยู่นะ
ครับ
จ้ะ
เขาคือเก่าบ่แม่
เขาคือเก่า
อืมอาตัวเด่นตัวเน้นตัวนักคุณยายกับแปดสี่สี่สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เด้อเด่นแปดวิ่งแปดวิ่งนี่บ่พลาดจะงวด
อืม
งวดบางพันนะวิ่งศูนย์ก็ได้ศูนย์เนาะแม่เนาะ
ได้ศูนย์
ค่ะงวดนี้วิ่งแปด
งวดนี้มาสิวิ่งแปด
หาคู่ประกบเอาบาทนี้เฮ้าได้ตัวใดมามาประกบกับแปดคุณแม่
อ่า
ให้ว่าได้เงินงวดนี้
ไม่ว่าจะนับเอาโดนแล้ว
นั่น
<laughs> ซื้อแล้วนี่นอนทารับเงินเลยเลยมันบ่แม่
ว่าจังสั้นแล้วแม่
แปดนี่ดินี่แปด
อ่า
ค่ะ
ว่ากันเป็นขึ้นสงวนว่ามันมันมันไปใส่แล้วอยู่นี่
ค่ะ กันคือสุงวดเตี้ย
ดีบ่ดีเซียวสิมาสนับสนุนมุ่งแรงนี่
อืม
เอารถหมอสิวางให้ได้พูด
อืม
อืม
นี่เซียวอยู่รอคู่สานี่
เออ
คันเว้าแต่หลังๆมานั่นบ่พลาดจักเทียเลขวิ่ง อืมแต่ว่างวดนี้ก็
เมื่อว่าแต่หลังๆ
บ่ทันรู้ อืม
แต่ย้อนขึ้นหลังขึ้นที่ก้อนเหรียญมาอยู่นั่นเข้าตลอดเลขอันนี้เลขอัน วิ่งนี่
ค่ะ
แต่ว่าผู้โตเรียนบ่เป็นซื่อ
อืม
บ่คันสิซื้อเลขตัวเดียวนี่ได้เงินทุกงวด
เออ เออ
ตัวพันมีแต่เอาจับคู่
ตัวนี้เราจับคู่เคยจับคู่นี่ เลขไม่ยากจับคู่มันสิอยู่ในนี่ดิ ตัวมันออก
ใส่ อยู่มองใดมองสังเกต
มันสิอยู่ในนี่ในในล็อกนี่ล็อกอันตั้งสามตัวนี้
โอ้ล็อกสามตัวบน
เออ
ค่ะ
มันสิออกอยู่ในนี่เจ็ดแปดบ่ฮึแปดเจ็ดจังสี่ฮึสี่ห้าฮึ ห้าเก้าจังสี่ ตัวนี้มันสิเป็นหลักสิบของเลขล่าง
ค่ะ
ตัวนี้มันสิผ้ามูเป็นล่างได้
อืม
คือหาเก้าจังสี่คือคือสี่เก้าจังสี่
จ้า
ตัวนี้ มันของแต่มาเป็นนั่น เป็นเลขล่างเลขบนได้อันคือเกียรกับซีนี่มันของแต่มาเปลี่ยนได้สองปีนี่แหละ
อื ม ค่ะ
แต่กี้มันจะเป็นนั่น ตัวนี้สิเป็นเลขบน คือสี่สี่เก้าคือสี่แปดจังสี่มันสิเป็นเลขบน มันสิออกอยู่ในนี่เลขเลข เอาออกมางวดใดงวดใดนี่มันมันสิออกส่วนมากมันสิออกเอาเอากลุ่มนี้ออกใส่กัน
ค่ะ
บ้านนี้ตัวกลุ่มนี้คือตัวนี้ที่เป็นหลักสิบ
อืม
ของ ของล่างของบน บ้านนี้ตัวกลุ่มนี้
พูดน่ะ
กลุ่มนี้นี่
พูดน่ะ
กับกลุ่มไม้ต่างหากดิ กลุ่มนี้แหละที่ไปเป็นตัวหลักสิบให้มันได้นี่นี่ตัวมันสิออก
จ้ะ
ตัวนี้ตัวนี้มันสิออกนะ มันจะเป็น
อืม
ตัวตัวตัวนี้จะไปเป็นหลักสิบให้ให้ตัวนี้ได้เป็นตัวนี้ได้จังสินะ
คุณ คุณพานุวัฒน์ว่าโอ้เยอะเกินว่าสั่นมันเป็นเลขล็อกจ้าเลขสูตรเลขล็อกสูตรคำนวณมันก็จะเยอะอยู่อีหลีนล่ะแต่ว่าคุณยายเราก็คัดออกมาให้อยู่ดอก
อืม อืม
ตัวที่เราคัดออกมากับตัวแต้มสีเขียวๆน่ะจ้าแปดสี่สี่สี่แล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่
อืม
เอาแนมเบิงสะก้อนก็ได้จ้าพี่น้อง
แม่นเบิ่งสักกันก็ได้
แนมเบิงสะก้อนเด้อ เฮาอย่าฝ่าลงทุนแต่ว่า สถิติร้อยงวดยังหน่อยไปจ้าพี่น้องคุณยายเราเฮ็ดมาตั้งแต่เราเป็นสาวซ้ำน้อยพุ่นน่ะจนเดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่แล้วแม่
ให้ทำเจ็ดสิบถ้าไป
พุ่นน่ะเกือบร้อยปีแล้วพี่น้อง แต่เราเฮ็ดมาเนี่ย ก็เฮ็ดเองซื้อเองแล้วว่าแตะกี้นี่โอ้ย
เจ็ดสิบตั้งแต่เรียนเก้าพุ่นละ
จ้ะ
อืม
มาได้
ให้ว่าเงินบ่ขาดกระเป๋า ถือเลข
ของแต่มาขาดซุมือนี่ละ <laughs> ของแต่มาขาดซุมือนี่ละก็สิว่าขาดซุมือมันบ่ใครซื้ออีหลีละ
ครับ
เออเรียก
อืม
พอพอเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดอยู่
นะว่าใครซื้ออีหลี เฮ็ดอยู่
พอเพิ่นเก่งเก่งทุกงวด
เก่งทุกงวด
เบิ่งถุงไว้
นั่งเทียกับเบิ้งบ่ซื้อ
ครับ
เออหาลางเทียก็เอาคักๆแล้ว ก็บ่ซื้อมันใจปานใดก็บ่ซื้อ
บ่ได้ซื้อ อืม
ครับ
ห้องบาดนี้มันออกมา
บาดนี้ว่ากูคือบ่ซื้อแท้
แล้วค่อยสิซื้อ
กูสิซื้อเลขกันหน้าก็มากลับซื้อซื้อเท่าละพันสองพันจังซี่แหม
อืม
คันถือขนาด
ค่ะ
ก็เท่านั้น มือน้อยอยู่
ตั้งแต่หนุ่มๆปุ่นโอ้ยใจบันยัง
ว้าย
อ่ะ
เบื้องตะกร้าเฮ็ดไปให้พ่อตาเงินพ่อตาบ่ได้ส่งมาเกี่ยว
อืม
เพิ่นไปเมี่ยงเท่าอุ่นอ่ะ
ให้ บ่ต้องไปเอาเงินเดือนทำงาน
บ่เฮ็ดให้เราไปซื้อแล้วก็ถือส่งเงินมาให้เมียอาอาม
เอาเลขนี่ไปซื้อติ
อืม
จ้ะ
โอ้คุณแล้วเล่า
มักก็ดีมักเลขแม่นน่ะ
อืมไผสิว่าหยังก็ตามไผสิว่าก็สร้าง
เออ เออ ลูกเต้าเขาว่าจะซื้อได้เด้ออีแม่
อืม
ก็ซื้ออยู่หล่ะแม่ก็เคยซื้อมาจังซี่
ค่ะ
เขาหันว่าอันความพอใจของเราให้เราเล่นรถอีเราอีก็
อืม
ความสุขเนาะแม่เนาะความสุขของเพิ่น
ว่าจังซั่น ความสุขเราหันว่าเออหันว่าจังซี่ก็สีมันมอนยุบลง
อืม
<laughs> ใจ
<laughs>
ก็
มีแห้งขึ้น
ก็เกรงใจเขาอยู่ที่ลูกเขาก็ได้เนาะ
เขาไปหาเงินเนาะ
จ้ะเอาอีแม่อยากให้อีแม่ฟันให้จากสามคู่สี่คู่เนี่ยตัวใดก็จ้ะ
ตัวไรสิ
ค่ะ
เออแล้วเพิ่งอันละซุ่มแต้มเว้ารถ
อืมฟันให้จักสามสี่หางนี่แม่แม่เด่นเด่นให้เนี่ย
เว้ารถ
ดินตัวนี้ละ
เบ้าน้ำเนี่ยแม่
ซีซีนี่ตัวนึงนี่ละ
ค่ะ
อืม
ซีซีตัวนึงนี่ละแล้วก็เจ็ดศูนย์นี่ละ
ครับ
ศูนย์มากๆหรอกแต่ว่าดึงหูใส่ไว้ซื้อ
ค่ะ
ร้อนก็ว่า